ปี 2570 ประชาชนทุกคนจะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ กระทรวงการคลังค่ะ ได้พัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Data Lake เพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้อยู่ในระบบเดียว แก้ปัญหาการกระจายตัวของข้อมูลสวัสดิการที่มีอยู่ในหลากหลายหน่วยงานค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำมาสนับสนุนนโยบาย Negative Income Tax ซึ่งนายลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ระบุว่าคลังตั้งเป้าจะนำระบบดังกล่าวมาใช้ในปี 70 โดยประชาชนทุกคนจะต้องยื่นแบบแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่ว่าจะมีรายได้ถึงเกณฑ์หรือไม่ถึงเกณฑ์ก็ตามนะคะ พร้อมย้ำค่ะว่าการยื่นแบบไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเสียภาษี แต่จะเป็นไปตามเกณฑ์รายได้ หากไม่ถึงก็ไม่ต้องเสียนะคะ ซึ่งนอกจากจะไม่ต้องเสียภาษีแล้ว ยังได้รับสวัสดิการจากรัฐตามความเหมาะสมอีกด้วยค่ะสำหรับการนำ Negative Income Tax มาใช้นะคะ จะเกิดผลกระทบต่อประชาชนแตกต่างกันตามกลุ่มรายได้ แบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มที่1เนี่ยจะเป็นผู้ที่เสียภาษีอยู่แล้ว อันนี้แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักค่ะ แต่ว่ากระบวนการตรวจสอบรายได้ก็จะเข้มงวดขึ้น ส่วนกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มรายได้พอสมควร แต่ไม่เคยยื่นภาษี อันนี้จะถูกดึงเข้าระบบ อาจจะต้องเริ่มเสียภาษีถ้ารายได้เกินเกณฑ์ ส่วนกลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มรายได้น้อย หรือตกหล่นจากสวัสดิการ อันนี้จะได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ เพราะเมื่อรายได้ถูกบันทึกในระบบ รัฐจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือได้ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ยังช่วยดึงผู้ที่มีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษี แต่ไม่เคยเสียภาษีเข้าสู่ระบบ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลค่ะ